สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเมนูผัดเผ็ดหมูสับ ราดข้าวสวยร้อนๆ อร่อยลืมอิ่ม วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูสับ พริกแกงเผ็ด พริกจินดาแดง ใบกระเพรา น้ำปลา ผงปรุงรส พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีก จุดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำหมูสับลงไปรวน ใช้ไฟกลาง รวนหมูไปเรื่อยๆจนหมูสุก เมื่อหมูสุกเราก็จะตักพักไว้ ต่อมานำพริกแกงเผ็ดลงไปเจียวให้หอม เมื่อพริกแกงหอมดีแล้วเราก็จะนำจะนำหมูลงไปคลุกให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรส พริกจินดาแดง พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีก ใบกะเพรา คลุกเคล้าให้เข้ากัน วัตถุดิบรายละเอียดผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ